สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้พี่โอจะมาสาธิตนะคะ ขั้นตอนและก็วิธีการขัดหินอ่อนไวท์คาราล่านะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ใบขัดน้ำเบอร์ 50 นะคะ ใบขัดน้ำเบอร์ 200 นะคะ ใบขัดน้ำเบอร์ 400 นะคะ ลงน้ำยากันซึมนะคะ ใบขัดน้ำเบอร์ 800 นะคะ ใบขัดน้ำเบอร์ 1,500 นะคะ ใบขัดน้ำเบอร์ 2,000 นะคะ ใบขัดน้ำเบอร์ 3,000 นะคะ ใบขัดน้ำเบอร์ 6,000 นะคะ ใบขัดน้ำเบอร์ 10,000 นะคะ ผงขัดเงานะคะ Super White Extra นะคะ ของอิตาลีนะคะ ตอนนี้เราก็ทำถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ หินเราก็จะกลับมาเงาใหม่เหมือนเดิมนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดไม่เข้าใจหรือว่ายังไม่ค่อยแน่ใจนะคะ ยังไม่มั่นใจนะคะ สามารถดูทาง YouTube ได้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้พี่โอก็ขอสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ